เกมเนี่ยก็คือ Truth or Dare เคยได้ยินไหมครับ
อ่า Truth or Dare
Truth or Dare แต่ว่าเกมผมเนี่ยไม่มี dare มีแต่ Truth
คือพูดง่ายๆว่าชี้ไปคนนั้นก็ต้องพูดความจริง
อ่าอะไรอย่างนั้นครับ
แหมน่าสนุกจังเลย มาเล่นกัน ขออุปกรณ์หน่อยขออุปกรณ์หน่อยแต่ว่าเราจะดัดแปลงนิดหน่อย
เฮ้ยแบบนี้ไม่มีไม่มีที่ทีมงานดี
ก็จะมีนะบทลงโทษอ่ะหนุ่มโสดคนนั้นชื่อเช
อืม
และคุณก็เป็นเพื่อนสนิทของเช
ครับผม
เมื่อประมาณปีครึ่งคุณก็มาเนี่ยเผาเชซะยับเยินเลย และกับเชทุกวันนี้เจอกันหรือเปล่าครับ
everyday ครับ everyday ทุกวันเลย
เพราะฉะนั้นเจอกับเชเลย ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
เงานี้มีมันตัวเดียวเลยอะ
สวัสดีครับ
กูไปละ
เดี๋ยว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 ใจเย็นก่อน เช
ใส่ใส่ชุดกันนะขาวดำ
สวัสดีพี่ต้นหอมหรือยังฮะพิธีกรใหม่ของเรา
สวัสดีครับสวยเหมือนเดิมเลยนะฮะ
โอเค
โอ้โห
อันนี้ก็เพื่อนไงก็นี้มันเขาไม่ต้อง
อย่าอย่างนั้นสิโอเคอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เชครับ นี่เป็นโอกาสของคุณแล้ว อะไรเกี่ยวกับเพชรที่พวกเราควรต้องรู้บ้าง
กูกราบละ
นี่อ่ะมานี่มาอยู่ตรงนี้จะได้คุยสะดวกสะดวก
โอเคครับ
คุณเพชรเนี่ยเขาจะชอบสิ่งนี้มาก ๆ เลย
อะไรคะ
ทุกครั้งเวลาเขาจะเลือกเดทกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะพาคนที่เขารู้สึกว่าเขาไว้เนื้อเชื่อใจ ไปเจอกลุ่มผมสองสามคน
ก็ไป hang out กับเพื่อน
อ่าอารมณ์เหมือนเอามาเปิดตัวไกลๆอะไรเงี้ย
ให้เพื่อนได้รู้จักสังคม
คนนี้นะ คนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเขาจะเวลามา hang out กันเขาจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างฮะ
คนนี้เขาชอบหมุนขวดฮะ
หมุนขวดคือเอาขวดแล้วมาหมุน
มาหมุนกลางโต๊ะ อันนี้ให้ผมพูดได้ไหมเนี่ย
อันนั้นนะให้ให้เพชรเล่ายังไงไอ้หมุนขวดคืออะไร
คือคืออย่างนี้เกมเนี่ยก็คือ Truth or Dare เคยได้ยินไหม
อ่า Truth or Dare
Truth or Dare แต่ว่าเกมผมเนี่ยไม่มี dare มีแต่ Truth
คือพูดง่ายๆว่าชี้ไปคนนั้นก็ต้องพูดความจริง
อ่าอะไรอย่างนั้นครับ
แหมน่าสนุกจังเลย มาเล่นกัน ขออุปกรณ์หน่อยขออุปกรณ์หน่อยแต่ว่าเราจะดัดแปลงนิดหน่อย
เฮ้ยแบบนี้ไม่มีไม่มีที่ทีมงานดี
ก็จะมีนะบทลงโทษอ่ะคำถามนรก
อันนี้เล่นกี่คนครับนะ
คุณน่ะเป็นคนเล่นคนเดียว
อ่า
ส่วนเชจะเป็นคนยืนยันว่าจริงหรือเปล่า
ครับผม
อ่ะเพราะฉะนั้นมาเลยฮะ
ให้ผมหมุนนะ
ให้รัฐบาลหมุนมั้งสิเออ
โอเคครับ
ครับ หมุนที่ลูกศรอ่ามามา
สาวโสด
คำถามจากสาวโสดนะครับผม ขอตัวแทนหนึ่งคนจากสาวโสดถามอะไรก็ได้ มิ้วมา
คุณเพชรย้อม คุณเพชรย้อมผมบ่อยไหมคะ
อันนี้ถามจริงใช่ไหม
คุณย้อมบ่อยไหม
เออ
ก็ถ้ามีถ้ามีแฟนถ้ามีคนคุยก็ สามสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ ก็เป็นปกติ
ปกติอ่ะย้อมล่าสุดอะเมื่อไหร่
ประมาณเดือน สอง เดือน
อันนี้เป็นคำตอบ
เฮ้ยแล้วกูตอบทำไมวะเนี่ย
น้อยหรือว่าเรา
นี่คือคำถามที่หนึ่งนะ เราจะทำอย่างนี้กันอีกสี่ครั้ง
โอ้โหนะ